สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล อัลฮิลาลไล่ล่าเนย์มาร์ร่วมบูมลีกซาอุ เนย์มาร์กองหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงลุ้นรับโอกาสเป็นเซเลบริตี้นักเตะสมใจหากอัลฮิลาลขาใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบียโปรลีกบรรลุข้อตกลงดึงจากกรุงปารีสได้สำเร็จ รายงานจาก ซี บี เอส Sport ว่ากระแสการแข่งขันกันเองในซาอุดิโปรลีกทำให้หลายค่ายพยายามทุ่มทุนสร้างดูดแข้งดังไปร่วมทัพอย่างมาก ก่อนหน้านี้ก็มีคริสเตียโน โรนัลโดที่อัลนัสเซอร์หรือคาริมเบนเซม่าที่เพิ่งลงเอยกับอัลอิตติฮัดและยังมีอีกหลากหลายคนตบเท้าตามไปด้วย ล่าสุดสตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปี ตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลสโมสรที่ประสบผลสำเร็จสุดแห่งซาอุดิอาระเบีย รวมถึงระดับทวีปเอเชีย เมื่อคว้าแชมป์ลีก สิบแปด สมัย และอีก สี่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ล้วนเป็นเรคคอร์ดสูงสุดทั้งสิ้น มองจากสถานการณ์เนย์มาร์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงถือว่าไม่สู้ดีนัก เพราะถูกต่อต้านจากแฟนบอลของตัวเอง ถึงขั้นเดินขบวนประท้วงถึงบ้านพักมาแล้ว ก็ต้องติดตามดูว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงมีแผนอย่างไรในตัวสตาร์บราซิเลียน หรืออาจต้องการรอการตั้งเทรนเนอร์ใหม่ ซึ่งคาดว่าคือยูเลียน นาเกลมัน สัญญาปัจจุบันเนย์มาร์มีกับเปแอสเชอีก สอง ปี โดยอัลฮิลาลจะให้ค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรแก่ต้นสังกัด ส่วนค่าเหนื่อยกล้าจ่าย สองร้อย ล้านยูโรต่อปี นี่เป็นค่าตัวมหาศาลเลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารของเนย์มาร์นะครับ ลีกซาอุกระพืออีกแล้ว